โรงเรียนบ้านสะเดาะพงมิตรภาพที่ สองร้อยยี่สิบเก้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ เลขที่ แปดสิบสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะเดาะพง อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ รหัสไปรษณีย์ หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ บนเนื้อที่ เจ็ดสิบ ไร่ อักษรย่อประจำโรงเรียน ส จุด พ จุด สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยดี มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำปัญญา อัตลักษณ์โรงเรียน รักสร้างเด็กดีสู่สังคม เพาะบ่มทักษะอาชีพ ปลูกจิตสำนึกสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน มีนาย suwan pimsen เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน โรงเรียนบ้านสะเดาะพงมิตรภาพที่ สองร้อยยี่สิบเก้า จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถ หลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านสะเดาะพงมิตรภาพที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ชุมชนพร้อมพัฒนา พึ่งพาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านสะเดาะพงมิตรภาพที่ สองร้อยยี่สิบเก้า มีการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถาม ชวนให้ผู้เรียนได้ช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน เช่น การปลูกผัก การทำอาหาร การเรียนศิลปะ การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นต้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผน แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบ สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานตนเอง แล้วนำไปปรับปรุง และพัฒนาผลงานต่อผู้อื่น ซึ่งทำให้ผู้เรียนรู้จุดเด่น จุดด้อยของตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัว และสามารถใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้การตัดสินใจ แก้ไขปัญหาง่ายๆของตนเองได้ แสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน สะเดาะพงเกม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระราชดำรัส กิจกรรมนำนักเรียนทัศนศึกษา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประเพณี วัฒนธรรม และธรรมศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าประกวดแข่งขันทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย เช่น การประกวดโครงงาน การประกวดมารยาท การประกวดทักษะวิชาการ ให้นักเรียนมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่ม คือ การแต่งตั้งคณะทำงาน ประชุมนักเรียน กิจกรรมที่วางแผนไว้ พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้เรียนทราบ สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิต ช่วยให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ด้วยดี เสริมสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำชีวิตให้เป็นการศึกษา เริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธง เคารพธงชาติ การสวดมนต์เจริญสติ การเรียน การให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลง ระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน การรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง การรักษาความสะอาด การจัดกระเป๋า การจัดเก็บของใช้ การทำความสะอาดจานชาม ไปจนถึงการเล่นแบบมีกติกา การทักทายสวัสดี และการทำความเคารพผู้ใหญ่ จากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสะเดาะพงมิตรภาพที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันที่มุ่งสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม ออกสู่ชุมชน และสังคมต่อไป ขอขอบคุณค่ะ